หน้าที่ห้าสิบเรื่องพราหมณ์คนใดคนหนึ่งนะครับหลังจากที่แปลมาแล้ว เอ่อ เราก็มาสัมพันธ์แต่ว่าจะสัมพันธ์ตั้งแต่ตั้งแต่ไหนดีเอ่ย อัฏฐะดีกว่าครับอัฏฐะบนคาถาเนี่ยครับตรงนี้ นะบนคาถาเพราะว่าบนคาถานี้ก็ มันก็ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ เริ่มต้นเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยพยายามครับพยายามสังเกตว่าเราแปลแบบไหนแล้วเราสัมพันธ์แบบไหน ส่วนท่านใดที่เป็นนักเรียนชั้นประโยคปธสามเนี่ยถ้าเกิดว่า ยังจำหลักสัมพันธ์ไม่ได้มีอย่างเดียวครับคือจะต้องไปท่องหลักสัมพันธ์ให้ได้ แล้วศึกษา วิธีการสัมพันธ์พื้นฐานมันมีพื้นฐานด้วยนะแต่ที่สัมพันธ์เนี่ยที่ผมกำลังจะสัมพันธ์ให้ฟังตรงนี้ก็คือว่าสำหรับท่านที่ ท่องสัมพันธ์ได้แล้วแปลได้แล้วรู้หลักสัมพันธ์พื้นฐานมาแล้วก็คืออยู่ในระดับกลางแล้วครับ อ้าวนะครับก็เริ่มต้นเลยครับตั้งแต่อัฏฐะ อัฏฐกาลสัตตมีในอภาสิ สัทธาสยกตาในอภาสิ อภาสิอาขยตบทกัตตุวาจก นาง วิเศษณะของพราหมณัง พราหมณัง อะกะทิตะกัมมะในวัตวา พราหมณะอาลปนะ อหัง สยกตาในวทามิ วทามิอาขยตบทกตุวาจกณสัพปฏิเสธนัตถะ ภิกขณะมัตเตนะวิเศษณะของการเนนะ การเนนะ เพราะเหตุนะเหตุในวทามิ ภิกขุ ภิกขุไม่ใช่ภิกขุครับภิกขุสรูปะในอิติ อิติสัพอาการะในวทามิ หิสัมเหตุโชตกะ เอหิตัวนี้แปลว่าอะไรนะ เพราะว่าครับ ขึ้นประธานมาครับตรงนี้ ปุคโลสยกตาในโหติ โหติอาขยตบทกตุวาจกณสัพปฏิเสธนัตถะ วิสัง อันเป็นพิษนะวิเศษณะของธรรมัง ธรรมัง อวุตกรรมะ ใน วัตตันโตนะประพฤติอยู่ซึ่งธรรมอันเป็นพิษนะ สมาทายะ สมานกาลกิริยาในวัตตันโตแปลตามลำดับกิริยา แปลไม่ออกแล้ว เห็นนะแปลตามลำดับกิริยาแต่แปลไม่ออกแล้วเรียกชื่อว่าสมานะกาลกิริยา นะครับ วัตตันโต อัพพันตรกิริยาของบุคโล ภิกขุวิกติกตาในโหตินามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับภิกขุจบประโยคครับ ปณสัพปขันตระโชตกะส่วนว่านะครับ โยวิเศษณะของปุคโล ปุคโลเสกตาในจรติ จรติอาขยตบทกตุวาจก สัพพสังขาเรอวุตกรรมะในจรติ สังขายะ กรณะในจรติ ด้วยการพิจารณานะฮะ โสวิเศษณะของบุคโลบุคโลเสกตาในโหติโหติอาขยตบทกตุวาจก ภิกขุ วิกติกตา ใน โหติ นามสัพสัญญาโชตกะเข้ากับภิกขุอิติสัพอาการะในวัตวา อิมา วิเศษณะของคาถาคาถาอวุตกรรมะในอภาสิจบ ต่อไปครับ ในคาถานะครับในคาถา ก็แปลก็สัมพันธ์ประโยคตะก่อนนะประโยคยะคือเวลาสัมพันธ์มันจะสัมพันธ์ข้างหน้าไปข้างหลังเรื่อยๆแต่เวลาเราแปลเราแปลตามหลักการแปลนะครับ โสวิเศษณะของปุคโล ปุคโลเสยกตาในโหติโหติอาขยตบทกตุวาจก นะสัพปฏิเสธนัตถะ เตนะวิเศษณะของการเนนะการเนนะโห การเนนะเหตุในโหติ ภิกขุวิกติกตาในโหติ ประโยคยะครับบุคโล เสยกตาในภิกขเตนี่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 กิริยาคุมภาคครับ ติอันติสิทะมิมะเตอันเตครับนี่อันเตเตอันเตเนี่ย ภิกขเตอาขยตบทกตวาจกยาวตา วิเศษณะ ของการเนนะนะยาวตาวิเศษณะของการเนนะการเนนะเหตุในภิกขเตปเรวิเศษณะของปุคเล หรือชเนก็ได้ครับอาชเนดีกว่า ปเรวิเศษณะของชเน ชเน อากาทิตกรรมะในภิกขเต ย่อมขอ กะชนทั้งหลายเราอื่นแปลว่ากะนะครับ ต่อไปหมดไปแล้วสองประโยคประโยคที่สามครับปุคโล สยกตาในโหติ โหติอาขยตบทกตวาจก วิสัง วิเศษณะของธรรมังธรรมังอวุตกรรมะในสมาทายะ สมาทายะสมานกาลกิริยาในโหติ ภิกขุวิกติกตาในโหติ ณสัพปฏิเสธนัตถตาวตา วิเศษณะของการเนนะ การเนนะเหตุในโหติ ต่อไปครับ โย วิเศษณะของปุคโล ปุคโลสยกตาใน จรติ จรติอาขยตบทกตุวาจก อิทะ วิเศษณะของโลเก โลเกอาธาระในจรติ ปุญญังก็ดี ปาปังก็ดี อวุตกรรมะในวาเหตวา จะสองสัพปทะสมุจยัตถะเข้ากับ ปุญญังและปาปัง วาเหตวา ปุพกาลกิริยาในจรติ พระมจริยวา วิกติกตาในหุตวา หุตวาสมานกาลกิริยาในจรติ สังขายกรณะในจรติโลเกอาธาระในจรติ โส วิเศษณะของปุคโลปุคโลวุตกรรมะในวุจติ ภควตาอนัพหิตกตามยาคมยากอภัยมยาอนัพหิตกตาในวุจติ วุจติอาขยตบทกรรมวาจก เวอยู่ในคาถานะครับเบศัพท์อยู่ในคาถา โขกับเบเนี่ยถ้าอยู่ในคาถานะครับก็จะสัมพันธ์แตกต่างไปนะครับ เวสัพปทปูรณะ ภิกขุสรูปะในอิติ อิติสัพอาการะในวุจติอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถะ คำสามท่านที่ตามอยู่ตามทันไหมครับสองท่านออกเสียงหน่อยก็ดีนะครับ ออกเสียงหน่อยก็ดี เดี๋ยวจะได้อธิบายได้ถูกจุดด้วย
ทันอยู่ครับอาจารย์
อยู่นะครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ท่านที่ติดตามย้อนหลังในทาง YouTube กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ตามทันครับ
ปิดอยู่บนรถเนาะ <laughs> ไปปฏิบัติศาสนกิจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับท่านที่ติดตามอยู่ทาง YouTube ก็จะแทรกพูดแทรกนิดนึงตรงนี้นะฮะ กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยกระดิ่งเนี่ย สำคัญครับเวลาที่ผมอัพคลิปขึ้นไปกระดิ่งมันจะขึ้นเตือนทันทีเลยนะมันจะแจ้งเตือนแต่ถ้าเกิดว่าเรากดติดตามอย่างเดียวมันจะไม่ขึ้นนะต้องกดกระดิ่งด้วย แล้วก็เวลาแชร์ครับเวลาแชร์นี้ถ้าดูคลิปอยู่ดีๆคิดอยากแชร์แชร์ไปที่ไหนไม่รู้ก็แชร์มาที่ ไลน์ของผมก็ได้ครับ นะผมอนุญาตให้แชร์กลับมาที่ไลน์ผมหรือว่าไลน์กลุ่มหรือว่าแชร์มาที่หน้าเฟซหน้าเฟซของใครก็ได้หน้าเฟซผมก็ได้หน้าเฟซของตัวท่านเองก็ได้ให้แชร์ครับ ตรงนี้เป็นการสนับสนุนครับ สนับสนุนในการทำคลิปเพราะว่า เอ่อ เช็คดูแล้วคือไม่ค่อยมีคนไลค์คนแชร์ เท่าไหร่ นะ คลิปหนึ่งหนึ่งก็จะมีคนกดถูกใจอยู่ประมาณสักสองคนสามคน โอ้ก็ดีใจสุดยอดแล้วครับ <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับท่านที่ดูทาง YouTube นะครับ แต่ดูไลฟ์สดเนี่ยยังทำไม่ได้เพราะมันเป็นช่วงสดอยู่ อ่ะนะครับมาดูต่อที่ แก้อัดนะครับ คือถ้าแปลคาถาไม่ได้เนี่ย ให้เหลือบมาดูที่แก้อัดทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้ขอให้ท่านทำแบบนี้ฮะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เราก็อาจจะไม่เข้าใจไปแบบยาวๆนะแต่กว่าจะเข้าใจมันก็คงใช้เวลาอยู่ครับ อ้าวเริ่มต้นตถะ วิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทารณะในปทัสสะ ยาวตาสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะนิทารณียะและสามีสัมพันธะในอัตโถ โส วิเศษณะของบุคโล บุคโลไสยกตาใน ภิกขติ และ โหติ ภิกขติและโหติอาขยตบทกัตตุวาจก ยัตตเกนะวิเศษณะของการเนนะ การเนนะเหตุในภิกขติ ปเร วิเศษณะของชเนชเน อะกะทิตะกัมมะในภิกขติ ย่อมขอกะชนทั้งหลายเราอื่นนะครับ เตนะก็ดี ภิกขณะมัตเตนะก็ดี วิเศษณะของการเนนะ การเนนะเหตุในนโหติ แล้วก็ไขครับ เตนะวิวริยะในภิกขณะมัตเตนะ ภิกขณะมัตเตนะวิวรณะ ศัพท์ที่อยู่ในคาถาอยู่หน้า ศัพท์ที่อธิบายอยู่หลัง เรียกชื่อว่าวิวริยะวิวรณะนะครับแล้วก็ต้องเป็นประเภทศัพท์เดียวกันก็คือเป็นวิเศษณะด้วยกันนั่นเองครับ อิติศัพท์สรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถาอาจบไปครับต่อไปวิสังสรูปะในอิติอิติศัพท์สรูปะใน อิติสัพอาทยัตถะในปทัสสะ ตรงนี้แปลว่าเป็นต้นนะครับอิติดังนี้เป็นต้นนะฮะ อาทยัตถะในปทัสสะปทัสสะสามีสัมพันธะในอัตโถ บุคโล เสียกตาในนโหตินสัพปฏิเสธะในโหติโหติอาขยตบทกตุวาจก วิสังวิเศษณะของธรรมัง ธรรมังสองบทก็คือ ถ้ามันเหมือนกันแบบนี้ครับ เขาเรียกว่า ธรรมังสองบท ธรรมังสองบท อวุตกรรมะในจรันโต วิสคันทังก็ดี กายกรรมมาธิกังก็ดีวิเศษณะของธรรมัง วาสองศัพท์ ปะทะวิกัปปะทะเข้ากับ วิสมังธรรมังและ วิสคันทางกายกรรมมาธิกังธรรมัง สมาทายะสมานกาลกิริยาในจรันโตจรันโตอภันตรกิริยาของบุคโลภิกขุวิกติกตาในนะโหตินะสัพปฏิเสธะในโหติโหติอาขยตบทกตุวาจก อิติสัพสรูปะในอัตโถ เดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อกี้พลาดไปนิดนึง นะสัพปฏิเสธนัตถะ อิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถะหรือถ้าเกิดว่าจะสัมพันธ์ว่านะสัพปฏิเสธะในโหติก็ได้ครับ แต่ระหว่างปฏิเสธะกับปฏิเสธนัตถะนั้นคือคำแปลมันต่างกัน ก็ที่แปลว่าหาไม่ได้นั่นคือปฏิเสธนัตถะนะครับ อ่ามาดูต่อไป โยทะสรูปะในอิติ อิติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะ เอาใหม่นะฮะ โยทะสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะสามีสัมพันธะในอัตโถ โย วิเศษณะของปุคโลปุคโลเสยกตาในโหติโหติอาคายตบทกัตตุวาจก อิทาวิเศษณะของสาสาสเน สาสเนอาธาระในโหติ อุพยังก็ดี เอตังก็ดี วิเศษณะของปุญญังและปาปัง ปิสับอเปคถะเข้ากับอุพยัง ปุญญังก็ดี ปาปังก็ดี อาวุตกรรมะในวาเหตวาและปนุทิตวา ตัวนี้เข้าสองตัว สาเหตุที่ต้องอาวุตกรรมะมาในวาเหตวาและปนุทิตวาเพราะอะไรครับ เพราะเหตุใด ก็เพราะเหตุว่า วาเหตวาอยู่ในคาถาปนุทิตวาเป็นตัวอธิบายซึ่งอยู่ที่หลังตัวคาถาฉะนั้น จึงแปลว่า คือว่านั่นเองคือการแปลไขนั่นเองครับ นั้นในตัวที่เนื่องมันก็จะเข้าสองตัวพระมจริยะนี่ก็ต้องเข้าสองตัวครับ ปุญญังก็ดีปาปังก็ดีอวุตกรรมะในวาเหตวา และปนุทิตวา จะสองสัพพทสมุจยัตถะเข้ากับปุญญังและปาปัง มคะพระมจริเยนะ กรณะในวาเหตวา และปนุทิตวา วาเหตวาก็ดีปนุทิตวาก็ดีปุพพกาลกิริยาในโหติ วาเหตวา วิวริยะในปนุทิตวาปนุทิตวา วิวรณะ พรหมจริยาวิกติกตาในโหติ อิติสัพสรูปะในอัตโถ อัตโถ ลิงคัฏฐะ อ่านะครับ ลิงคัฏฐะไปแล้ว ต่อไป สังขายสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะสามีสัมบันทะในอัตโถ ยาเนนะ การณะใน ในตัวไหนครับเราก็ต้องไปดูในคาถาว่าสังขายะตัวนี้ มันสัมพันธ์เข้ากับตัวไหนในคาถาครับเนี่ยสังขายะ ในจรติ ฉะนั้นตัวในแก้อัดมันก็คือในจรตินั่นแหละ การณะในจรติอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคัฏฐะ โลเกสรูปะในอิติอิติสัพอาทยัตถะ ในอัตโถ อาทยัตถะในปทัสสะปทัสสะสามีสัมพันธะในอัตโถ อ่านะครับมาถึงตรงนี้ ตัวนี้จะยากนิดหนึ่งครับอ่าจะแปลยากนิดหนึ่งขันธาธิโลกัง อันว่าบุคคลนะครับอันว่าบุคคล รู้แล้วซึ่งธรรมทั้งหลายแม้ทั้งปวง มี ใช่เหรอ อ๋อในในขออภัย ขันธา เอาใหม่เอาใหม่ ปุคโลสยกตาในจรติ จรติอาขยตบทกัตตุวาจก ขันธาทิโลเก ขันธาทิโลเก ซึ่งธรรมทั้งหลายในโลกนี้ธรรมในโลกพินนาธาระในสัพเพปิธัมเมครับเข้ากับสองตัวนี้ครับ เรียกว่าเข้ากับนามพินนาธาระในสัพเพปิธัมเม อิเมวิเศษณะ ของอิเมก็ดีอัจฉติกาก็ดีก็ดีวิเศษณะของขันธาขันธาลิงคัฏฐะ อิเมก็ดีพาหิรกาก็ดีวิเศษณะของขันธา ขันธาลิงคัฏฐะ อิติสัพสรูปะในเอวัง สัพเพ สัพเพวิเศษณะของธรรมเมปิสัพอเปกถะเข้ากับสัพเพ ธรรมเมอวุตกรรมะใน อาจรติ ชานิตวาปุปกาลกิริยาในจรติ จบตรงนี้ครับทุลักทุเลน่าดูนะถูถูไถไถไปไปมามาน่าดูเลย โสวิเศษณะของบุคโล มยอาภควตาอานาภิตกตาภควตาอนามิตกตาในวุจติวุจติอาขยตบทกัตตุกรรมวาจกอาขยตบทกรรมวาจก เตนะวิเศษณะของญาเนนะ ญาเนนะกรณะในพินนะ กิเลสานัง ฉัตถี เอาใหม่กิเลสานังภาวาที่สัมปันทะในพินนัตตา พินนัตตาเหตุในวุจติภิกขุสรูปะในติติสัพ ภิกขุสรูปะในติติสัพอาการะในวุจติอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคัฏฐะ ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่อง พราหมณ์คนใดคนหนึ่ง คาถาเรื่องนี้ เนื้อหาดีงามมากเลยนะครับก็พยายามฝากไปแปลแล้วก็ฝึกสัมพันธ์ด้วยตนเองสัมพันธ์วันละน้อยเชื่อว่าจะต้องคล่องนะครับ ท่านที่ติดตามทาง YouTube กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับสำหรับตอนนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ